ฮานาโกะซังในห้องน้ำ ฮานาโกะซังในห้องน้ำ ผีในโรงเรียนที่ไหนก็ไม่น่ากลัวเท่าผีในห้องน้ำจริงๆ เพราะทั้งมืดทั้งแคบขนาดนี้ถ้ามีอะไรน่ากลัวโผล่มาคงต้องช็อกแน่ๆ และเรื่องเล่าที่เลื่องลือมากที่สุดก็ต้องเป็นผีฮานาโกะซังนั่นเองตามความเชื่อนั้นเล่ากันว่าหากเคาะประตูห้องน้ำที่ชั้นสามเคาะสามครั้งแล้วถามว่าฮานาโกะซังอยู่ไหม หากมีเสียงตอบว่า อยู่ที่นี่ประตูก็จะเปิดออก และมีเด็กผู้หญิงใส่กระโปรงสีแดงลากตัวเราไปสถานที่จะพบเจอ ได้ต้องเป็นห้องน้ำเด็กผู้อยู่เวลาหลังเลิกเรียนส่วนสาเหตุที่เธอกลายเป็นผีเฝ้าห้องน้ำนานอเชื่อว่าเธอเป็นเด็กที่เสียชีวิตในช่วงสงครามโลกขณะที่มีเครื่องบินมาทิ้งระเบิดเธอไรหนีเข้าไปหลบในห้องน้ำผล ก็คือถูกเปลวเพลิงจากระเบิดครอกตายทั้งเป็นนั่นเอง